สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแก้มนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็น อี พี น่ารักน่ารักอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นก่อนดูคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ไว้เป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปแนะนำน้องแคคตัสสำหรับมือใหม่นะคะ ที่อยากเลี้ยงน้องแคคตัสแล้วก็มีงบน้อยนะคะ ซึ่งก็คือปกติเนี่ยที่เราเลี้ยงแคคตัสใช่ไหมคะ เราจะซื้อมาเป็นหนึ่งคู่ก็คือสองต้นนั่นเอง เพื่อที่จะแบบว่าเอาไว้เวลาผสมพันธุ์ข้ามต้นกันเวลามีดอกนะคะ เราก็ต้องผสมพันธุ์ข้ามต้นนะคะ เราถึงจะได้เมล็ดใช่ไหมคะ แล้วก็อีกวิธีนึงก็คือมีหน่อใช่ไหมคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะแคคตัสตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแนะนำแคคตัสที่เขาติดฝักได้เองนะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถซื้อมาหนึ่งต้นก็สามารถขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาจะสามารถติดฝักได้เองโดยไม่ต้องแบบว่าผสมพันธุ์ข้ามต้นนั่นเองนะคะ วันนี้แก้มก็จะมาแนะนำเก้าสายพันธุ์นะคะ เท่าที่แก้มมีนะคะ เอาไว้เผื่อเป็นตัวเลือกให้สำหรับมือใหม่ที่อยากลองเลี้ยงน้องแคคตัสแล้วก็มีงบน้อยนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะก็คือน้องดินสอดำนั่นเองค่ะทุกคน โอ้โหดู เหมือนดินสอดำจริงๆค่ะ นี่เห็นไหมเนี่ยเขาติดฝักแล้วนะคะ ฝักเขาก็ติดจะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้แก้มก็ไม่ได้ผสมพันธุ์นะ นี่นะคะเขาติดเองนะคะ ตัวนี้ชื่อน้องดินสอดำนะคะ ทุกคนหาได้ง่ายนะคะ ลองไปหามาเลี้ยงดูนะคะ ต้นที่สองที่อยากแนะนำนะคะ ตัวนี้ก็คือแจมนะคะ น้องฮามาโตะค่ะทุกคน ต้นนี้แก้มบอกเลยว่าเลี้ยงทิ้งๆขว้างๆน้องเขาก็ออกดอกตลอดทั้งปีด้วยนะ ติดฝักเก่งมากๆค่ะทุกคน ลองดูนะคะ ลองเลี้ยงดูนะ ตัวนี้ดูความน่ารักแล้วก็ความมีมิติด้วยนะคะ ติดฝักติดดอกเก่งมากๆเลยค่ะ ชนิดที่สามที่อยากแนะนำนะคะ แก๊งนี้เลยค่ะทุกคนจ๋าจะเป็นแก๊งน้องแฟเรียนะคะ ที่แก้มเคยทำคลิปออกไปแล้วนะคะ นี่แฟเรียทุกชนิดค่ะทุกคนดูติดฝักเห็นไหมเนี่ยยังติดเนี่ยเมล็ดเต็มเลยค่ะทุกคนติดฝักได้เองนะคะ อันไหนที่ชื่อน้องแฟเรียทุกคนลองหาสะสมนะคะ เห็นไหมแก้มจะมีอย่างละแบบหนึ่งต้นหนึ่งต้นอะไรก็ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ติดฝักเองเลี้ยงง่ายมากๆ ชนิดที่สี่ก็คือเจ้าน้องคางคกค่ะทุกคน คางคกเขาก็จะติดฝักเองนะคะ แล้วดอกก็น่ารักเหมือนกันนะคะ อันนี้แก้มก็เคยเห็นดอกเขาแล้วนะคะ นี่ติดฝักเองแล้วก็เกิดง่ายด้วยนะคะ น้องคางคกลองหาไปหาดูนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะราคาแรงนิดนึง แต่ว่าทุกวันนี้ก็มีคนแบบว่าแบ่งปันเยอะแล้วค่ะ ทุกคนลองหาซื้อมาเลี้ยงได้นะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ชนิดที่ห้านะคะ ทุกคนก็คือแมมนิโวซ่านั่นเองนะคะเจ้าตัวนี้นะคะ เวลาติดฝักนะคะ เมล็ดแบบใหญ่จริงๆนะคะ ก็เก็บฝักได้เยอะเลยทีเดียว ติดฝักเองแล้วก็ตัวเขาก็สวยด้วยนะคะ มีปุยๆแล้วก็มีหนามทองน่ารักน่ารักนะคะ อย่าลืมนะคะ แมมนิโวซ่าค่ะ ถัดมานะคะทุกคนเป็นชนิดที่หกค่ะ นี่เลยที่เห็นอยู่ก็คือตลับเงินตลับทองนะคะ อันนี้จะเป็นกระถางเล็กที่แก้มให้ดูนะคะ ฝั่ง นี้สีขาวคือตลับเงินนะคะ ฝั่งสี ตรงนี้นะคะก็คือตลับทองนะคะ ทุกคน อันนี้ตลับเงินตลับทองนะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่ที่แก้มให้ดูนะคะ นี่แล้วเขาก็จะมีความดอกสีส้มอย่างเงี้ยค่ะ ออกดอกมาแล้วก็ติดฝักเองน่ารักมาก ดอกก็น่ารักแล้วก็ติดฝักเองด้วยนะคะ ทุกคน แก้มลองเพาะแล้วเกิดง่ายค่ะนะคะ เมล็ดเขาเกิดง่าย เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ ชื่อเป็นมงคลด้วยแล้วก็ก็หาง่ายเหมือนกันนะคะ ก็ลองไปหาดูนะคะ อันนี้คือน้องตลับเงินและตลับทองค่ะ ชนิดที่เจ็ดนะคะ ทุกคนนี่เลยน้องมะพร้าวทะเลทรายนั่นเองค่ะทุกคนน้องเป็นโขดน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสังเกตมะพร้าวทะเลทรายทุกคนดูนี่ มีดอกแล้วนะคะ ทุกคน มีดอกรอบต้นแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาเขาติดติดดอกแล้วเขาก็จะติดฝักเอง แล้วเขาก็จะมีการพุ่งกระจายเมล็ดนั่นแหละค่ะ ทุกคนเกิดง่ายมากๆนะคะ แล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงกระถางอื่นด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็ไม่ได้ดูอะไรเลยเดี๋ยวเขาก็เกิดของเขาเองทุกคนเนี่ยน่ารักมากๆค่ะ โตไวด้วยนะคะ มะพร้าวทะเลทรายนะคะ ตัวนี้ ชนิดที่แปดนะคะ ทุกคนหาง่ายมากตัวนี้แล้วก็ แมมเม็ดพริกนั่นเองนะคะ ทุกคนเห็นไหมเวลาเขาแบบติดดอกติดฝักเขาจะเหมือนเม็ดพริกนะคะเขาก็เลยชื่อแมมเม็ดพริกค่ะ เนี่ยมันเป็นหาง่ายนะ แล้วเวลาเรามาเลี้ยงใส่กระถางใหญ่ๆแบบนี้แก้มว่าน่ารักดีค่ะ แต่ราคาน้องเบามากนะคะ บางคนก็ไม่ค่อยนิยมนะ เพราะว่าเขาแบบ ขยายพันธุ์ได้เก่งมากๆ ไม่ว่าจะติดหน่อติดฝักหรือติดดอกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แต่ว่าเราชอบนะคะ ก็เอามาแนะนำให้มือใหม่ เลี้ยงง่ายๆ แล้วก็เอ่อน่ารักด้วยนะคะ ติดฝักเองด้วยขยายพันธุ์ได้เก่งมากๆนะคะ ตัวนี้แมมเม็ดพริกนะคะ อย่าลืมเก็บน้องไว้บ้างนะคะ เก็บไว้ที่บ้านเราน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคน ชนิดที่เก้านะคะ ทุกคนก็คือชนิดสุดท้ายนะคะโอ้โหตัวนี้สวยมากๆค่ะ ทุกคนก็คือชื่อเขาคือเจ้าเมโลนั่นเองนะคะเนี่ยแก้มเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเท่านิ้วโป้งนะคะ ตัวเล็กๆเลี้ยงมาจนแบบเนี่ยตัวโตมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะขึ้นเขาเรียกว่าเซฟาเรียมบนหัวนะคะ อันนี้ทราบมาว่าติดฝักเองเหมือนกันแต่ว่าแก้มไม่เคยเจอนะ เพราะว่าพวกเจ้าเมโลเนี่ยนะคะ ทุกคนกว่าจะติดฝักนะขึ้นเซฟาเรียมเนี่ยน่าจะหกถึงสิบปีไหมอันนี้แก้มไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ของแก้มยังไม่ถึงนะ อายุเขายังไม่ถึงนะคะ ขนาดนั้นเลยถึงจะมีเซฟาเรียม เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้า ต้นไหนที่เขาแบบขึ้นเซฟาเรียมแล้วนะคะ ราคาเขาก็จะแรงเพราะว่าไอ้เจ้าเมโลเนี่ยขึ้นชื่อว่าแบบ เขาต้องใช้อายุจริงๆนะคะ ถึงจะขึ้นเซฟาเรียมแล้วก็มีเมล็ดให้เรานะคะ อันนี้เราก็เลี้ยงต่อไปนะคะ แต่ว่าแนะนำให้สายโหดๆนะคะ ลองสะสมดูอย่างเช่นแก้มอ่ะดู น่ารักมากพอเขาโตนะคะ แบบนี้นะคะ เมโลนะคะ ตัวนี้ก็เมโลนะ แต่ว่าคนละหนามกันนะคะ ก็ลองสะสมดูนะคะ นี่ความน่ารักแล้วก็ความสวยนะคะ คนละแบบนะคะ แต่ว่าคือแบบทุกคนดูหนามแหลมจึ้งมากนะคะ น่ากลัวอยู่นะ แต่ว่าด้วยความสวยของหนามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ตัวนี้เมโลนะคะ อย่าลืมสะสมกันนะคะ คลิปจบแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ เก้า ชนิดนี้ใครชอบสายพันธุ์อะไรบ้างหรือว่าใครมีบ้างแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบสไตล์ที่แบบว่าติดฝักเองไม่ต้องซื้อหลายต้นนะคะ ก็ลองเอาไปลองเลือกซื้อดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับมือใหม่นะคะ แล้วก็ใครอยากแนะนำแก้มว่าเฮ้ยมันมีอีกนะที่ติดฝักได้เองนะคะ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวแก้มจะไปเก็บตามเก็บสะสมเหมือนกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วก็ลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปบ๊ายบาย